วันนี้เราจะทำการรีวิวนะครับ อุปกรณ์ชาร์จไฟนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย ZMI นะครับ หรือว่า ZMI นั่นเองนะ ก็จะมีทั้ง power bank นะครับ หัวชาร์จสายชาร์จนะครับ ยังได้รับมาตรฐาน เอ็ม เอฟ ไอ นะครับ จาก Apple ด้วยนะ แค่นั้นยังไม่พอนะครับ มันยังมาพร้อมสเปคที่แบบคุ้มเกินราคานะ และที่สำคัญเนี่ยเรื่องของคุณภาพนะครับ รับรองได้ว่าใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมอู Thai Superphone ครับ วันนี้เราจะทำการรีวิวนะครับ อุปกรณ์ชาร์จไฟนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย ZMI นะครับ หรือว่า ZMI นั่นเองนะ ซึ่งวันนี้นะครับเรามาด้วยกันทั้งหมด ห้า รุ่นเลยนะครับ ก็จะมีทั้ง power bank นะครับ หัวชาร์จสายชาร์จนะครับ รับรองว่าถูกใจเพื่อนๆนะครับ โดยเฉพาะผู้หญิงแน่นอนนะครับ รวมถึงใครที่ชอบสินค้าคุณภาพดีนะครับ ใช้งานได้กับทุกอุปกรณ์ device นะ โดยเฉพาะอุปกรณ์ของ iPhone นะครับ อันนี้ถือได้ว่ายืนหนึ่งนะครับสำหรับแบรนด์ ZMI เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเขาตั้งใจออกแบบมานะครับให้ใช้งานกับอุปกรณ์ของ iPhone เนี่ยได้เป็นอย่างดีนะ รวมทั้งนะครับยังมีมาตรฐาน เอ็ม เอฟ ไอ ด้วยนะทำให้เพื่อนๆที่ใช้ iPhone เนี่ยมั่นใจได้เลยว่าสินค้าแบรนด์ ZMI เนี่ยได้มาตรฐานแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสินค้าที่ผมบอกมีรุ่นอะไรบ้าง ไปดูพร้อมกันเลยครับ สำหรับตัวแรกนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว power bank คิว บี แปดหนึ่งเจ็ด นะครับสีเขียวตัวนี้ของเรานั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของเขานะจริงๆเจ้าตัวนี้เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดสามสีนะครับก็คือสีเขียวสีขาวแล้วก็สีฟ้านั่นเองนะครับสเปคเบื้องต้นของเจ้าตัวนี้นะครับจะมีความจุของแบตอยู่ที่ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์นะครับเทคโนโลยีการชาร์จไฟของเจ้าตัวนี้นะครับก็จะรองรับ Qualcomm Quick Charge นะครับรวมถึง Power Delivery หรือว่า พี ดี นั่นเองนะครับโดยที่เจ้าตัว คิว บี แปดหนึ่งเจ็ด ตัวนี้นะครับจะมีพอร์ตนะครับในการชาร์จไฟเข้าเนี่ยสองพอร์ตด้วยกันนะครับก็คือตัว Micro ยู เอส บี ตัวนี้นะครับเป็น in นะครับนี่ in สอง แล้วก็ตัว Type C ตัวนี้นะครับเป็น Input หนึ่งนะครับก็จะสามารถชาร์จนะครับได้ทั้งสองช่องเลยนะครับถัดมานะครับช่อง Output นะครับก็จะมีทั้งหมดสามช่องด้วยกันนะครับก็จะเป็นช่อง Type C ตัวนี้นะครับที่ปล่อยไฟได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะแล้วก็ช่อง Type A ตัวนี้นะครับจะมีทั้งหมดสองรูด้วยกันนะครับรวมกันปล่อยไฟได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์เท่ากันนะครับในส่วนของการชาร์จไฟเข้าออกตัว power bank ตัวนี้นะครับถ้าใช้ Type C ตัวนี้นะครับก็จะรองรับการชาร์จไฟเนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวไมโครตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า วัตต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัว power bank ตัวนี้เนี่ยรองรับนะครับการชาร์จไฟเข้าแล้วก็ไฟออกนะครับทั้งสองแบบเลยนั่นเองนะ ถือได้ว่าเป็น power bank ที่คุ้มค่าแล้วก็ครบครันมากๆนะครับถัดมาในเรื่องของดีไซน์นะครับและการใช้งานส่วนตัวนะครับผมมองว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยออกแบบมาให้เราพกพาง่ายๆนะครับเพื่อนๆสังเกตไหมว่าเนี่ยมันเล็กนะครับประมาณฝ่ามือเราเองลองคิดว่าเราใส่กระเป๋านะฮะกางเกงยีนอย่างเงี้ยหรือว่าเวลาที่เราใส่กระเป๋าคาดอกผู้ชายนะครับไม่ได้มีกระเป๋าใหญ่ๆเงี้ยถ้าเราเอา power bank ใหญ่ๆบางทีมันก็เรียกนะลำบากใช่ไหมครับหรือว่าแบบหนักไม่ถนัดอะไรเงี้ยเขาก็เลยออกแบบมาให้มันเล็กแบบนี้นั่นเองนะครับการใช้งานก็ง่ายๆนะครับมันจะมีตัวเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับอยู่ที่นี่ฮะหน้าจอตัวนี้นะครับเป็นจุดนะสี่จุดเรากดปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับเนี่ยเหลือไฟเท่าไหร่นะครับแบบนี้ อ่าแล้วก็เวลาชาร์จไฟเข้าเนี่ยมันก็จะมีนะครับตัวแถบสถานะบอกด้วยเช่นกันนะครับ นี่นะครับ มันก็จะวิ่งขึ้นแบบนี้เห็นไหมอ่าระยะเวลาในการชาร์จไฟนะ ถ้าเกิดใช้ตัว Type C ตัวนี้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สอง ชั่วโมงเองนะ ก็เต็มแล้วนะครับ ก็ถือได้ว่าเร็วมากเลยนะ แต่ว่าต้องใช้หัวที่เป็น Quick Charge ด้วยเช่นกันนะครับ อาจจะเป็นหัวของตัว ZMI นะครับ นี่ก็ได้อย่างเงี้ยเป็นแกนเทคโนโลยีนะ สามสิบ วัตต์ เนี่ยก็จะเป็นหัว พี ดี นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาลองชาร์จไฟกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ผมก็เสียบเข้ากับเจ้าตัว Type C เนาะอ่าแล้วเดี๋ยวผมจะมาเสียบกับตัว เอส ยี่สิบสอง Ultra ของผมนะครับ อันนี้ลองดูก่อนว่ามันขึ้นเทคโนโลยีอะไรนะ นี่เห็นไหมว่าขึ้นชาร์จด่วนพิเศษนะครับ โอเค อันนี้ก็สามารถชาร์จกับ เอส ยี่สิบสอง Ultra ตัวนี้ได้สบายๆนะครับ ถัดมาเป็น Poco เนาะเดี๋ยวผมลองชาร์จดูดีกว่าฟึบ Poco จะขึ้นยังไงบ้างนะครับ อ่ะถ้า Poco นะครับ ก็จะขึ้นว่าชาร์จด่วนนะครับ แบบนี้เลย คราวนี้เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนนะครับ มาเป็น Type A ดูบ้างนะ ว่ามันจะขึ้นยังไงนะครับ Poco ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ รองรับการชาร์จอยู่ที่ประมาณ สิบแปด วัตต์นะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะขึ้นชาร์จด่วน เหมือนกัน อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหม ก็สามารถที่จะชาร์จ Xiaomi Samsung พวกนี้ได้หมดสบายๆนะครับ คราวนี้ลองมาหัวเว่ยบ้างนะครับ หัวเว่ย ผมขอลองเสียบดูนะครับฟึบนี่ อ่าโอเคนี่ครับขึ้น Quick Charge นะ โอเค ก็ไม่แปลกนะครับ เพราะว่าหัวเว่ยเนี่ยเขาจะขึ้นแค่ Quick Charge เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ใช้หัวชาร์จหรือว่าสายชาร์จที่รองรับนะครับ ของตระกูลหัวเว่ยเองเนาะแต่เดี๋ยวนี้ก็น่าจะไม่ค่อยมีใครใช้เท่าไหร่แล้วนะ เพราะหัวเว่ยเขาไม่มี Google Play เนาะ อ่ะ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัว iPhone นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้งานนะครับ Quick Charge ได้อยู่แล้วนะครับ นี่เป็นเทคโนโลยี พี ดี นะครับ โอเค แต่ว่า iPhone เขาก็ไม่ได้มีสถานะอะไรบอกเรานะครับ นี่แต่ก็สามารถที่จะใช้งานได้เห็นไหมก็ครอบคลุมเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว คิว บี แปดหนึ่งเจ็ด ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวผมมองว่าเล็กกระทัดรัดนะครับ สามารถชาร์จอุปกรณ์ได้หลากหลายนะครับ เพราะว่ามีพอร์ต Type A ด้วยนะครับ มีพอร์ต Type C ด้วย แล้วก็รวมกันเนี่ยมีถึง สาม พอร์ตเลยนะ ถือได้ว่าแบบตอบโจทย์แหละพูดง่ายๆนะครับ แล้วก็ใครที่เน้นพกพาง่ายๆ สะดวกนะครับ ใช้งานสบายๆนะครับ น้ำหนักเบาๆเนี่ย เจ้าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าน้ำหนักของเขาเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้นเองนะครับ เบามากนะ เบากว่ามือถืออีกนะ เดี๋ยวนี้มือถือหนักกว่าอีกนะครับ และในส่วนของราคานะครับของเจ้าตัว คิว บี แปดหนึ่งเจ็ด ตัวนี้นะ ราคาเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ เราได้ทั้งเทคโนโลยีการชาร์จไวนะครับ Quick Charge นะครับ รวมถึง Power Delivery ด้วยนะครับ ชาร์จไวทั้งหมด สอง พอร์ต สาม พอร์ตเลยนั่นเองนะ ถือได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับเจ้าตัว Power Bank ZMI คิว บี แปดหนึ่งเจ็ด ตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัว power bank อีกหนึ่งรุ่นนะครับนั่นคือเจ้าตัว คิว บี แปดหนึ่งแปด นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับบอกตรงๆเลยว่าเขาเน้นขายดีไซน์นะครับแล้วก็เรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูหวานแหววนะครับรวมถึงการพกพาที่ง่ายมากขึ้นด้วยนะโดยที่เจ้าตัวนี้นะครับจะมีด้วยกันทั้งหมดสองสีก็คือสีดำนะครับแล้วก็สีม่วงแบบนี้นะแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบโทนสองสีอะเห็นไหมเพื่อนๆข้างบนออกจะเป็นชมพูนิดๆนะครับแล้วก็ข้างล่างเป็นม่วงนะครับไล่สีนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็น่าถูกใจเพื่อนๆที่เป็นผู้หญิงมากๆเลยนะครับและที่สำคัญนะครับตัวนี้เนี่ยน้ำหนักเพียง ส องร้อยสอง กรัมเท่านั้นนะครับ เบากว่าตัวเมื่อกี้อีกนะสำหรับใครที่เน้นพกพาง่ายๆนะครับ เบาๆเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งที่ตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับเจ้าตัว คิว บี แปดหนึ่งแปด ตัวนี้นะ ในเรื่องของสเปคตัวนี้นะครับก็ไม่ได้น้อยหน้านะครับเจ้าตัวรุ่นก่อนเลยนะครับ แต่เขาเนี่ยจะลดนะครับในส่วนของช่องชาร์จลงนะครับ ให้เหลือเพียงช่องเดียวก็คือตัว Type C นะครับ สามารถที่จะใช้เป็นช่อง in แล้วก็ out ได้นะครับ แล้วก็ตัวพอร์ตนะครับยังมีช่อง out นะครับ อีกหนึ่งช่องก็จะเป็น Type A นั่นเองนะครับ โดยที่ Type A ตัวนี้นะครับสามารถปล่อยไฟได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์นะ แต่ถ้าเกิดเป็น Type C ตัวนี้เนี่ยสามารถปล่อยไฟได้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบ วัตต์เลยนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้งานกับพวก iPhone สิบสาม Pro สิบสาม Pro Max อะไรพวกนี้ได้สบายๆเลยนะครับ เพราะว่ารองรับถึง สามสิบ วัตต์นะครับ นี่ อันนี้ก็การใช้งานก็เหมือนกันครับ มีไฟฐานะนะครับ กดปุ่มปุ๊บขึ้นมาแบบนี้ให้เรานะครับ ลองชาร์จไฟให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นี่เวลาชาร์จไฟก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ มีไฟวิ่งฟึบฟึบฟึบแบบนี้นะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวผมจะมาลองชาร์จให้ดูเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมใช้ Type C ก่อนนะ ก็ไล่จาก Samsung เหมือนเดิมครับ ปึ๊ก อ่า ก็ขึ้นชาร์จด่วนพิเศษนะครับ เพื่อนๆ เห็นไหมเอ่ย นี่ โอเคนะครับ ถัดมาก็จะเป็น Poco นะครับ Poco ซี สี่สิบ อ่า ขึ้นชาร์จด่วนนะครับ ตามมาตรฐานปกติเลย โอเค แล้วก็มา อันนี้นะครับ หัวเว่ยนะครับ ก็จะขึ้นเป็น Quick Charge นะครับ โอเค ต่อมามาเป็นตัว iPhone นะครับ ฟึบ อ่า เนี่ยฮะ ก็สามารถที่จะชาร์จได้ตามปกติเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว คิว บี แปดหนึ่งแปด ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเขาตั้งใจดีไซน์ออกมานะครับ เรื่องของสีเนี่ยเขาเคลือบมาแบบพิเศษนะครับทำให้สีเนี่ยมันออกมาเป็นสีเหลือบๆนะครับ แล้วก็วัสดุเนี่ยจะไม่ได้เป็นแบบมันเงานะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบเขาเรียกนะมันด้านๆอ่ะ เออ เวลาจับแล้วมันเห็นไหมไม่ค่อยเป็นรอยลายนิ้วมือด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือได้ว่าเขาพิถีพิถันนะครับในการออกแบบดีไซน์นะครับ รวมถึงวัสดุที่เขาใช้เนี่ยงานประกอบต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ดีมากๆ เนี้ยบมากๆเลยนะครับใครที่สนใจนะครับ power bank สีสันสวยๆนะครับ คุณภาพดีๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยขนาดเล็กน้ำหนักเบามากๆนะครับ เจ้าตัว คิว บี แปดหนึ่งแปด ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกที่ดีมากๆเลยก็ว่าได้นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูเรื่องหัวชาร์จกันบ้างนะครับ หัวชาร์จตัวแรกที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว เอช เอ เจ็ดหนึ่งเก้า นะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับมีด้วยกันทั้งหมด สอง สีก็คือสีเขียวกับสีขาวนะครับ นี่ผมเอาสีขาวมาให้เพื่อนๆดูนะ เห็นไหมนี่ให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็จะมีโลโก้เนี่ยสามสิบ วัตต์อยู่นะครับ แล้วก็มีพอร์ต Type C อยู่ด้านบนนะครับ วัสดุนะครับเป็นสีขาวด้านนะ สวยงามนะครับ แล้วก็ข้างบนออกเป็นสีเทาๆแบบนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวสีขาวนะ แล้วก็ตัวขาตัวนี้นะครับ เป็นขาแบบพับได้นะครับ นี่เห็นไหม เวลาที่เราเลิกใช้หรือว่าเอาไปพกพาเนี่ยก็เล็กมากๆนะครับ ประมาณนี้เองอะเห็นป่ะ โอเคนะอ่าแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับที่เขาทำขนาดเล็กแบบนี้ได้เนี่ยก็เพราะว่าเขาใช้เทคโนโลยีแกนนั่นเองนะครับเจ้าตัวเทคโนโลยีแกนตัวนี้นะครับก็มาถึง Gen สาม แล้วนะครับถือได้ว่าพัฒนาต่อยอดมาเรื่อยๆนะครับซึ่งจะทำให้มันมีขนาดเล็กลงนะครับร้อนน้อยนะครับหรือว่าเวลาที่เราใช้ไปเนี่ยความร้อนค่อนข้างจะน้อยเลยก็ว่าได้นะรวมถึงนะครับประสิทธิภาพในการชาร์จไฟนะครับความนิ่งความเสถียรต่างๆเนี่ยทำได้ดีมากกว่าเทคโนโลยีธรรมดานั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว ZMI เอช เอ เจ็ดหนึ่งเก้า นะก็สามารถที่จะชาร์จไวนะครับ iPhone iPad นะครับหรือว่าจะเป็น Samsung ก็ได้นะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ ก็มาลองกับ Samsung เหมือนเดิมนะครับอ่าก็จะขึ้นชาร์จด่วนพิเศษนะครับเพื่อนๆเห็นไหม โอเค ต่อมาก็จะเป็นตัว Poco นะครับฟึบ อ่านี่ฮะก็ขึ้นชาร์จด่วนนะครับโอเค แล้วก็เป็นหัวเว่ยนะครับ นี่ Quick Charge นะครับผมอ่ะก็สามารถใช้งานนะครับกับ iPhone นะครับได้โดยตรงเลยนะครับเพราะว่า ตัวนี้เนี่ยเทคโนโลยีของเขานะครับรองรับนะครับตัว Power Delivery อยู่แล้วซึ่งทาง iPhone ก็รองรับนั่นเองนะครับ นี่เวลาชาร์จก็ชาร์จขึ้นแบบนี้สบายๆเลยนะครับในส่วนของราคาของเจ้าตัว เอช เอ เจ็ดหนึ่งเก้า ตัวนี้นะครับราคาเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับคุณจะได้เรื่องของคุณภาพนะครับความเล็กนะครับความตะมุตะมินะครับอันนี้ถ้าเกิดเป็นสีเขียวเนี่ยผมว่ายิ่งตะมุตะมิเลยนะแต่ส่วนตัวผมชอบสีขาวผมก็เลยเอาสีขาวมารีวิวนะครับเพราะว่าอีกรุ่นนึงเนี่ยมันมีแต่สีเขียวนะจะได้ให้เพื่อนเห็นสีที่แตกต่างกันด้วยนั่นเองนะครับนะฮะก็ใครที่อยากได้นะครับหัวชาร์จคุณภาพดีๆนะครับใช้งานได้ง่ายๆสะดวกนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยเล็กกระทัดรัดพกพาไปไหนมาไหนเนี่ยเวลาออกต่างจังหวัดเนี่ยรับรองทำให้กระเป๋าของเราเนี่ยเบาแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเล็กมากๆครับเพื่อนๆดูดิ เห็นปะ เออโอเคนะก็ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับก็รองรับ Power Delivery นะครับ พี ดี สามสิบ วัตต์นะครับเป็นแกนรุ่นใหม่นะครับเวอร์ชันสามแล้วนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัว เอช เอ เจ็ดสองแปด ตัวนี้นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็พัฒนาต่อยอดนะครับมาจากเจ้าตัว เอช เอ เจ็ดสองสอง นะโดยที่เจ้าตัวนี้นะครับจะมีกำลังวัตต์นะครับของไฟเนี่ยเพิ่มขึ้นก็จะเป็น สามสิบสาม วัตต์นะครับการชาร์จก็จะมี สอง พอร์ตเหมือนเดิมนะครับ Type C หนึ่ง พอร์ตแล้วก็ Type A หนึ่ง พอร์ตนะ Type C ตัวนี้นะครับจะรองรับวัตต์สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นะครับเป็นแบบ Power Delivery นะแล้วก็ Type A ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด วัตต์นะครับเป็น Quick Charge นั่นเองนะถ้าเพื่อนชาร์จพร้อมกัน สอง พอร์ตนะครับกำลังไฟจะเหลืออยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะครับผมอันนี้ก็เป็นสเปคเบื้องต้นนะครับขนาดก็นี่ฮะกำลังดีนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับเพื่อนๆว่าเรื่องของขนาดนะครับถ้าเป็นหัวชาร์จที่ใช้แกนเทคโนโลยีเนี่ยมันจะมีขนาดที่เล็กกว่านะครับเห็นไหม อ่าอันนี้ก็เลือกได้นะครับว่าเพื่อนๆต้องการหัวชาร์จเล็กๆนะครับก็ซื้อที่มันเป็นแบบแกนไปได้นะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนใช้งานที่บ้านนะครับไม่ค่อยได้ไปพกพาไปไหนมาไหนแล้วต้องการแบบหัวชาร์จที่เป็นสองหัวแบบนี้อยู่เนี่ยก็เจ้าตัว เอช เอ เจ็ดสองแปด ตัวเนี้ยก็น่าจะยังเป็นอีกหนึ่งที่ตอบโจทย์นะครับโดยเฉพาะสีสันของเขานะครับที่ทำออกมาได้ตะมุตะมิมากๆนะครับโดยที่ราคาของเจ้าตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่ากันนะครับกับเจ้าตัว เอช เอ เจ็ดหนึ่งเก้า นะครับอันนี้ก็เลือกได้เลยว่าเพื่อนๆอยากจะใช้งานแบบไหนนะ ในส่วนของการชาร์จไฟตัวนี้ก็ใช้งานได้เท่าๆกันนะครับ พี ดี นะครับ สามสิบสาม วัตต์นะอันนี้ แล้วก็อันนี้ Type A ยี่สิบเจ็ด วัตต์นะครับ ขาของเขาก็จะเป็นขาพับได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะ นี่เวลาที่ใช้งานก็แนะนำว่าดึงพร้อมกันสองฝาแบบนี้นะครับ ฟึบ อ่า แล้วก็เสียบใช้งานได้เลยนะครับ อ่ะ เริ่มจาก iPhone ก่อนบ้าง โอเค ปั๊บ นี่ ก็สามารถชาร์จใช้งานได้ตามปกตินะครับ โอเค โอ้โห จับคู่กับสายตัวใหม่นะ จี แอล แปดเจ็ดศูนย์ นี่เข้ามากนะครับ สีเขียวเนี่ย โอเค ลองดู Samsung นะครับ ขึ้นชาร์จด่วนพิเศษไหม โอเค ชาร์จด่วนพิเศษนะครับ แล้วก็มาตัว Poco ปึ๊บ นะก็จะขึ้นชาร์จด่วนนะครับผม แล้วก็ Huawei นะครับ นี่ก็จะขึ้น Quick Charge นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ สามารถที่จะใช้งานได้ทั้ง Type A แล้วก็ Type C นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเน้นนะฮะการใช้งานนะฮะแบบไหนเนาะ ก็สามารถที่จะเลือกซื้อได้นะครับ สำหรับเจ้าตัว เอช เอ เจ็ดสองแปด ตัวนี้ผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งหัวชาร์จนะครับที่ควรจะมีนะ เพราะว่ามันสามารถเสียบพร้อมกันได้สองแบบนะครับ บางทีเราแบบมีอุปกรณ์เก่าๆอยู่นะครับ อย่างเช่น Apple Watch เนี้ยมันยังต้องใช้ตัว Type A แบบนี้อยู่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะซื้อตัวนี้ไปใช้งานได้นะครับ คู่กับ iPhone แบบนี้ก็ทำได้เช่นกันนะครับ เสียบพร้อมกันได้เลยนะ อันนี้ก็ถือได้ว่าตอบโจทย์สำหรับใครที่มีอุปกรณ์หลายๆ device แล้วกันเนาะ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวสายชาร์จนะครับ จี แอล แปดเจ็ดศูนย์ ตัวนี้นะ ซึ่งเป็นตัวเวอร์ชันล่าสุดนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะ จะมีสีเขียวนะครับ สีแดงแล้วก็สีดำนั่นเองนะครับ สีที่ผมเอามารีวิวนี้จะเป็นสีเขียวนะ โดยจุดเด่นของเขานะครับ ก็คือเรื่องของการหักงอนะครับ สายเนี่ยสามารถหักงอได้นะครับ สามหมื่น ครั้งเลยนะครับ โดยที่ตัวสายของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเส้นใหญ่นะครับ สามารถที่จะรับส่งข้อมูลนะครับ ด้วยความไว สี่ร้อย นะครับ เอ็ม บี พี เอส เลยนะ รวมถึงนะครับยังได้รับมาตรฐาน เอ็ม เอฟ ไอ นะครับ จาก Apple ด้วยนะ และที่สำคัญเนี่ย ตัวนี้เนี่ยผลิตมาจากวัสดุ food grade นะครับ สำหรับใครที่แบบเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวใช่ไหมครับ แล้วแบบเจอแทะสายบ่อยๆนะครับ ผมว่าซื้อตัวนี้ไปได้นะครับ จะทำให้ตัวสุนัขหรือแมวของเราเนี่ยปลอดภัยนะ เวลาที่เขาแทะสายของเราไปแล้วแล้วขาดอะไรอย่างเงี้ย อย่างน้อยก็ถือได้ว่าเขาผลิตมาจากวัสดุ food grade นะครับ ทำให้ป้องกันอันตรายจากสารพิษได้ในระดับหนึ่งเวลาที่หมาหรือว่าแมวของเราเนี่ยกินเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะที่ผมมองว่าน่าจะถูกใจเพื่อนๆที่เลี้ยงสัตว์นะครับ อันนี้ก็ซื้อได้เลยนะ ตอบโจทย์เลย แล้วก็มาตรฐานการใช้งานต่างๆของเขาเนี่ยดีมากๆอยู่แล้วนะครับ รวมถึงเรื่องของสีสันเนี่ย ถ้าเกิดใครที่เน้นสีสันหน่อยนะ สีเขียวหรือว่าสีแดงเนี่ยผมว่าโอ้โหสวยนะครับ โดนใจเลยแหละ อ่า แล้วก็เนี่ยฮะ เรื่องของงานวัสดุต่างๆเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ ZMI เนี่ยโอ้โห ดีมากๆนะครับ ดูสายของเขานะครับนี่ เนี่ยดูการเข้าหัวนะครับ เขาก็จะล็อกนะครับ จุดที่มีความเสี่ยงหักได้เนี่ย อันนี้คือออกแรงงอเนี่ยมันยังไม่งอเลยนะครับ เพราะว่าเขาหุ้มใหม่ชั้นหนึ่งนะ ส่วนสายพวกนี้เนี่ยก็เนี่ยฮะเป็นสายนิ่มๆแบบนี้เลยนะครับ เห็นปะเพราะฉะนั้นเนี่ยงอนะครับ ยังไงก็ได้อยู่นะ เออ โอเคก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ผมชอบนะวัสดุของเขานะครับเวลาจับมันไม่ใช่ซิลิโคนน่ะ บอกไม่ถูกนะครับมันเหมือนซิลิโคนแต่มันไม่ใช่นะครับเออมันผลิตมาได้ยังไงไม่รู้นะครับจาก food grade นะตามที่เขาแจ้งมานะครับในส่วนของราคาของเจ้าตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะใครที่อยากได้สายชาร์จดีๆนะครับมีคุณภาพมาตรฐานดีๆนะครับและที่สำคัญแข็งแรงทนทานนะความยาวสายหนึ่งเมตรนะครับ จี แอล แปดเจ็ดศูนย์ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกที่ดีเลยนะครับของสายชาร์จที่ใช้งานร่วมกับ iPhone ของเรานั่นเองนะครับ ครับและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นสินค้ารุ่นใหม่จาก ZMI นะครับที่ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับการใช้งานต่างๆนะครับรวมถึงดีไซน์ที่แบบโอ้โหสวยงามน่ารักตะมุตะมินะครับแค่นั้นยังไม่พอนะครับมันยังมาพร้อมสเปคที่แบบคุ้มเกินราคานะและที่สำคัญเนี่ยเรื่องของคุณภาพนะครับรับรองได้ว่าใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยนะครับใครที่สนใจนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อสินค้าพวกนี้เนี่ยเอาไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดูคลิปแล้วถูกใจอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube Channel ของเราด้วยจะได้ไม่พลาดกับการรีวิวสินค้าใหม่ๆแบบนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย